วิธีเอารถแมคโครขึ้นรถ รถเทรลเลอร์คุณผู้ชมนี่ ทำคนเดียวครับ <laughs> พอดี ส่วนข้างๆครับ เอ่อมาดูครับว่าเขาขึ้นอย่างไรนะครับคุณผู้ชมครับดูครับ ทำคนเดียวนะครับคุณผู้ชมดูครับ ถอยหลังขึ้นนะครับ ถอยหลังขึ้น คนเดียวนะครับ ขับทั้งแมคโครขับทั้งรถเทรลเลอร์นะคุณผู้ชมลงมาแล้วครับ ทีนี้เขาจะทำอย่างไรต่อครับคุณผู้ชม อ่าถอยหลังขึ้นอ่าดูดูดู ดูคนขับก็จะ ขึ้นมาขับ เอ่อขับรถเทรลเลอร์ไปแล้วครับเนี่ย ย้ายพื้นที่ทำงานครับนี่ไปแล้วนะครับคุณผู้ชมดู เดี๋ยวอ่าออกอ่านี่ครับผู้ชม เดี๋ยวออกไปแล้วนะครับดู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 ครับ โอ้โหสุดยอดเลยครับต้องชำนาญการครับถึงจะทำได้คุณผู้ชม ผมเกือบ ถ่าย ทำไมโอไม่เกือบไม่ทันนะครับ ไม่รู้ว่า เจ้าของเจ้าขึ้นถ้ารู้อย่างนั้นผมจะถ่ายทำให้คุณผู้ชมได้รับชมนะครับอ่าไปแล้วนะฮะดูครับไปแล้วเนี่ย ดูครับไปแล้วนะครับอ่าดูครับ โอ้สุดยอดเลยครับคุณผู้ชมไปแล้วครับเนี่ย โอ้โห งานนี้ครับโอ้ติดใบไม้ครับติดใบไม้ ติดต้นไม้ เอาดูครับไปแล้วครับดู คลิปนี้ก็คงจะลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ บ๊ายบายครับ